ทุกคนเรากำลังจะบินละจ้าในอีก5 นาที โช โช
เอ๊ช้าเส
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่โน
สวัสดีครับ
ขอโทษยากขอโทษเฮ้ยขอโทษ
ครับ
สวัสดีครับทุกคน กังฝูเจ้าไปเช้าอ๋อ ใจ
ทำไมตัวฉัน
หา
เก่งแก้วบางจงยางเกกระเดโก
ใจมัน
เกกาเกกาเกกระเดโก
เจ้าปะเจ้าวะฮอ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ารับกาแฟหรือเปล่า
ใส่ความรักด้วยไหมครับ
อ่ะเฮ้ยใส่ความรักทุกแก้วเลยรับปะล่ะ
หลายแกได้นี่
แก้วหนึ่งครับ
กินแล้วระวังใจสั่นนะใจสั่นเพราะแกหรือเป็นเพราะกาแฟฟะฮะอะไร อะไร
ผมเอากาแฟแก้วหนึ่งครับ
เอาไซส์อะไรครับ
มีไซส์อะไรบ้างครับ
ตอนนี้มี M กับ L ครับผม
เอาไซส์ L ครับผม
กาแฟแถมใจ
กี่แก้ว
ครับ
เอาแก้วหนึ่งครับ
โอเคพี่ชายกระเป๋าอะไรครับ
2265ครับ
L อย่างเดียวพอ
2265หนึ่งแก้ว
กระเป๋าอะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูกระเป๋า748ครับ2,000งะ
เจ้าของร้านติดหนี้พี่อยู่
อ๋อใช่เหรอ
ติดหนี้พี่
2141ครับ
ขอบคุณโอ้
นี่ค่ากาแฟครับ
โอ้โหพี่ชายให้หนูเยอะเกินไปหรือเปล่า
ผมชื่อเจได9999นะครับ
เย้
พี่เขาให้หนูมา200,000
เอาดี
ฮะว่าไง
พี่ครับพี่ครับถ้ามันท่าอะไรอ่ะ
ยังไงครับเนี่ย
200,000เลยเหรอวะ
อะไรเนี่ย
200,000เลยเหรอ
200,000
พี่เขาบอกว่าชื่อเจได9999ให้มา200,000
เอาเรื่อง
เอาแบ่งดีรออะไรอ่ะ
สุดยอด
อ่ะไม่อ่ะแบ่งเอาแบ่งดีแบ่งดีหารดิเอา
สงสัยกูต้อง2 ล้านทบแล้วป่าวะเนี่ย
โอ้โหพี่โอ้ยพี่โนเอาเร็วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่ะฮือ ใช่เหรอวะดูก่อนตาฟาดไปเนี่ย
โอ้โหเขาขับเลยนะขับมาแต่งด้วยใช่ป่ะ
พี่ขับเฟอร์เลยนะ
ไม่เคยเล่นอ่ะอ๋อ
ไม่พี่ขับเฟอร์เลยนะพี่โนก็มัดพี่โนก็มัดแตงเหมือนกันพี่โนก็แตงเหมือนกันเดี๋ยวแตงโมมัดหลังรถอะได้ขับเลย
อันนั้นมัดแตงไม่ใช่
โอ้โห กาแฟแก้วละ200,000
เอาวะ
ก็เกินไป
ใจเนาะ
ไอ้ทูไม่เคยได้ขนาดนี้
สลองตองแตง ผมนะ
สละร้องงองแงง
ผมอ่ะ ซื้อกาแฟไป200,000
ผู้ชายเขามีใจหรือเปล่า บ้าไม่ใช่หรอก
แบบได้สักทีวะ เห็นแล้วปวดหัว
เห็นแล้วปวดหัว
เฮ้ยทุกคนเรากำลังจะบินใน2 นาที
อุ้ยว้า
จบว่าจบค่ะ
เฮ้ยทวิตเตอร์นี่คืออะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ทวิตเตอร์นี่คืออะไรครับเนี่ย
กาแฟมันขมอย่ามาลืมตามเติมความหวานที่ผมนะครับ
ความหวานที่ผมนะครับถือ
โอ้โอ้โหมีเรื่องให้นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเพราะกินกาแฟ
เออโดบไป2 แก้วแล้วเนี่ย
ถ่ายกัน
ชิบหายแล้ว
แล้วกูไปกดเฮียอะไรของกูเนี่ยไอ้เฮีย
โบ๊ะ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 ขอบคุณครับสวัสดีคนติดตามใหม่ด้วยครับสวัสดีครับอุ้ยขอสวัสดีคนดู77คนครับทุกคนสวัสดีครับตกใจหนูไม่เห็นคนดูเขามีใจที่ปลาทูใจปลาทูไม่ไหวแล้วทรงเปจัดจัดโอ้โหโอ้เขาไม่หยอดเฉยๆไม่มีอะไรหรอกหรือว่าโอ้โหอะไรเนี่ยแล้วดูท่ายสภาพยังกะเต้นยังกะไก่โอ้โห
โตเกียวเนยกรอบไหมครับ
จบแล้วปลาทูไก่ต๊อก
พี่ใหญ่ทำงานหนักเหรอทำงานหนักเหรอ
เซ็กซี่เลดี้โห
สวัสดีครับพี่โนสวัสดีครับ
โหโห
พี่เออได้ยังไง
โอปปะกังน้ำสไต
เพราะว่าทำงานหนักมาก
ความสวย
หายไหมบัตรประกัน
คนเราอ่ะพอทำงานหนัก
บัตรประกันอ่ะหายไหม
ไม่หาย
เหนื่อยใจ
ระดับสมหย่อยเวลาขึ้นไอ้นี่ตาย
ไปแล้วทุกคน20 วินาทีเจอกันเอ้ยเอาก่อนเซิร์ฟรี10 วิไปสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนรอประเทศรีก่อนนะหนูเข้าไปส่อง TikTok ก่อนระหว่างประเทศรีหนูไม่รู้จะเอา TikTok ขึ้นนี้ได้ไหมอ่ะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง IC พี่คือ IC พี่คือใครอ่ะ IC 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 หนูเหรอ IC หนูก็ปลาทูไงครับ OC ก็ปลาทูปลาทูเหมือนกันหนูใช่ไหม <laughs> ใจมันหายสงสัยไม่อยู่ที่เธอเอ้ยได้แล้วได้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอ้าวทำไมมันค้างอ่ะเอ้าค้างหาย เอ้ยนี่ไง TikTok ได้แล้ว สวัสดีครับมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนขอสวัสดีคนติดตามใหม่ทุกคนด้วยนะคะ เรามาส่องแท็กกันเถอะSML อาบน้ำเสร็จเหรอเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จไปแล้วทุกคน อันที่มันมีแฮชแท็ก I love you อยู่ไหนวะ หนูหาก่อนหนูชอบดูแท็กนั้นอ่ะ อันนี้ดูไปแล้ว Familie City อันนี้รัน สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ โทรศัพท์ชาร์จแบต แบะโม พี่จะโกหกแชทจริงๆเหรอ อันไหนอ่ะโกหกอันไหนอ่ะ พี่ปะทูปะเนี่ย ที่เจไดมาหาอ่ะเห็นทวิตกาแฟกาแฟ เมื่อกี้เหรอ น่าจะใช่หรือเปล่า หนูน่าจะใช่นะไม่รู้ อ๋อเออเขาบอกว่าชื่อเจได999อ่ะ <laughs> ว่าอาบน้ำอ่ะ อะไรอาบน้ำจริง ๆ คือทุกคนตอนนี้จะแบบ คือแบบ ตอนนี้ทุกคนคือแบบ จะบอกว่าหนูไม่อาบน้ำหรอ หรือยังไง โอ้ โอ้โห โห โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห โห โห หนูไม่รู้จะพูดยังไงเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับ bit ครับ bit 11,500 bit ขอบคุณครับ โอ้โห เกินไปหรือเปล่า โอ้โห 50สมา50ของขวัญจำนวน50โอ้โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณ คุณสลัดด้วยพี่บิ๊กบอยมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โหโห เกินไปมากๆเลย เกินไปจริง ๆ ขอบคุณครับ โห โอ้ หนูไม่รู้จะขอบคุณไงเลยอ่ะ ขอบคุณครับ ขอให้แบบ ให้อะไรให้หนูมาแบบขอให้แบบกลับคืนไปทุกอย่างเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ขอให้แบบสุขีสุขังพลานามัยแข็งแรงนะครับผม ให้มาเท่าไหร่ก็กลับไปเท่านั้นนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หนูไม่รู้จะขอบคุณไงเลย ให้เยอะเยอะมาก เยอะเกิน เยอะโคตรๆไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ขอบคุณครับ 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 เกรงใจมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยครับ โห หนูว่าทั้งไลฟ์นี้น่าจะ ได้ยินเพลงนี้ทั้ง <laughs> ใจเย็นนะทุกคน ใจเย็นนะ โหขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับทุกคน เออ เต้นไม่พักเลยอุ ทุกคนก็จะเห็นหนูส่ายตูดอย่างนี้นะครับ โอ้โห โอ้หนูไม่รู้จะพูดไงเลยอะ <laughs> เต้นจนเหนื่อย โอ้โห หนูไม่รู้จะพูดยังไง ขอบคุณมากๆเลยครับผม ว้า ขอบคุณครับอูมันเยอะมากเลยอ่ะหนูรู้จะยังไงอ่ะแต่ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้โห รู้สึกว่ามีคนโดนพี่ประตูตกโอ้โหไม่หรอกทุกคน ขอบคุณ บิต13,500แล้วก็อีก50 sub นะครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ครั้งแรกในชีวิตปะเนี่ยพี่ครั้งแรกครับผมไม่เคยมีใครให้เยอะขนาดนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้รวยๆขอให้ปีนี้แบบให้หนูมาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับไปเท่านั้นเลยครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับขอให้แบบปังๆปังๆเฮงๆเฮงๆรวยๆ ให้มาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับไปเท่านั้นเลยนะคะผมทุกคนขอบคุณครับขอบคุณคุณสลันพี่บอยนะครับผมอย่าร้องพี่ไม่ได้ร้องไม่ร้องคือแบบเกรงใจอ่ะ อุ้ย TikTok เสียงดัง ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับเอ็นดูพี่ปาทูอุ้ยอย่าพูดอย่างนี้ ทำตัวไม่ถูกแล้วนี่ เออ เดี๋ยวหนูเบาอันนี้ก่อน TikTok ดังดัง <laughs> โอ้ my god ทุกคนก็จะได้ยินเสียงอันนี้ วนไปก่อนนะครับทุกคน ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน <laughs>
แล้วมึงไปต่อยไอ้เหี้ยกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะเรียกใครอ่ะ
หนูก็จะเต้นรัวๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ดีครับมาใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับจนจบ stream ก็ยังเต้นไม่หยุด <laughs> เกินไป เต้นจนเหนื่อย Oh my god เต้นแบบรูปซับได้ไหมครับ <laughs> เต้นไก่ย่างเหรอ หนูรู้จะทำไงอ่ะ เอออยากดูคลิปล่าสุดจังนี่ไง3 ชั่วโมงที่แล้ว
ไอ้ยศ เอเจช่วยแฟนหน่อย
อันนี้พี่แฟนนี่
ตีกันเพื่อกูเนาะ
เวอร์ <laughs> เออเกินไปจริง เกินไปจริงๆผมเต้นตามเลยอ่ะไก่ย่างเหรอขอบคุณครับขอบคุณ ไนโลด้วยนะครับอ่านถูกปะขอบคุณไนโลด้วยครับ2 เดือนแล้วเป็นไอเต้าครึ่งซีกแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ sub 2 เดือนครับขอบคุณครับตกวันแล้วเต้นสดโชว์ไป โอ้โห โฟก JK ก็มาอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณโฟกนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ อายา มีแต่อันที่หนูดูแล้วอ่ะเอ้ยนี่ไงเจเจ เต็มระบบ เอ๊ะเฮ้เฮ้เฮ้ help me น่ารักจังเลยขอบคุณครับมาทำอะไรกันน่ะสมหย่อยทีวีอุ้ยโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มากันเป็นแก๊งเลยนะมุ่งเนี่ยโอ้โหสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ พี่เราดู OC สวยมากเพิ่งมาดูค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โฟกมามุ่ง <laughs> สวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณโฟกสวัสดีทุกๆคนเลยครับ หนูตอนนี้หนูไม่ได้ยินเสียง TikTok มุ่งจัดแต่ละคน ใจเย็นๆเด้อ มุ่งเต็มระบบ อุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เจแฟงค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้หนูไม่ได้ยินเสียงพี่เจเจเลย <laughs> เจก็มาเหรอ <laughs> พี่เจแฟง พี่เจแฟงน่ารัก สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนมาหมดโห ช่องแคทหนูตอนนี้
เอามีนะ
เย็ด เอามีนี่นะอีกสักพักพี่แจ็คจะมาแล้วจริงโอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับทุกคน
เอามีนะ
เอ้าเออหนูไม่ได้สมัครไว้นี่ อันนี้ใครอ่ะ บังบอลเหรอ รวมคนดังในช่องแชทโอ้ยรวมคนดังในช่องแชทหนู แตงซับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับทุกคน เอ้ยอะไรอ่ะ วินเทอร์เฟลจริงเหรอโอ้หนูสวัสดีทุกคนเลยนะคะทุกคนหนูอาจจะอ่านชื่อใครไม่ถูกหนูขอโทษด้วยนะคะหนูสวัสดีช่องแชททุกคนเลยครับสวัสดีคนดูทุกคนเลยครับผมสวัสดีครับ เฮ้ย อ้าว ทำไม TikTok มันเหมือนรู้งาน DMH คุณ DMH ค่ะ ซับไม่หยุดซับมาไม่หยุดอ่ะเวอร์ หยุดแล้ว สงสารคนเต้นบนจอนะครับ <coughs> หนูนี่แหละเต้นทุกคน
โอเค3 2 1
บ้า งั้นพี่ก็เต้นไปเลย เออ TikTok หนูค้างแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเลยครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณ แชทช่องแชททุกคนเลยครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับ